พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้วันจันทร์ที่ สิบแปด สิงหาคม คริสตศักราช สองพันยี่สิบห้า คำพยานชีวิตโดยคุณเบลล่าพินไล อุตตรประเทศอินเดีย ในหัวข้อเรื่องตามรอยพระบาทของพระเจ้า และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระคัมภีร์เฉลยธรรมบัญญัติบทที่ สามสิบเอ็ด ข้อ แปด ผู้ที่ไปข้างหน้าคือพระเจ้า พระองค์ทรงสถิตอยู่ด้วย พระองค์จะไม่ทรงปล่อยท่านให้ล้มเหลว หรือทอดทิ้งท่านเสีย อย่ากลัวและอย่าขยาดเลย คุณเบลล่าพินไลเป็นพยานว่า
ในประเทศอินเดีย เราแทบไม่เคยเห็นหิมะเลย ดังนั้นเมื่อดิฉันได้เดินทางไปเยือนเมืองดัลลัส รัฐเท็กซัส ประเทศสหรัฐอเมริกา ดิฉันจึงรู้สึกตื่นเต้นมากเมื่อได้เห็นหิมะตก ดิฉันอยากจะเดินบนหิมะ แต่กลับลื่นล้มอยู่หลายครั้ง หิมะดูเหมือนจะนุ่มที่ผิวด้านบน แต่ข้างใต้กลับลื่นมาก ดิฉันตั้งใจแน่วแน่จึงค่อยๆเดินอย่างช้าๆ ถนนในตอนนั้นว่างเปล่า ไม่มีใคร แต่ดิฉันเห็นรอยเท้าของบางคนที่เคยเดินผ่านไปก่อนหน้า การเดินตามรอยเท้าของเขานั้นง่ายกว่ามาก ดิฉันขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับผู้ที่ทิ้งรอยเท้าไว้ ทำให้ดิฉันนึกถึงพระเยซูผู้ทรงเคยทำหน้าที่ที่ยากลำบากเช่นเดียวกัน คือการเดินนำรอยเท้าแรกไว้ให้ผู้อื่นได้เดินตาม ทิโมธีและผู้ที่ติดตามพระคริสต์ก็เช่นกัน ในจดหมายฉบับหนึ่งของอาจารย์เปาโลถึงทิโมธี ท่านได้ถ่ายทอดความรู้และประสบการณ์ของท่าน อาจารย์เปาโลเป็นผู้นำด้วยแบบอย่างและคำสอน และท่านยังได้หนุนใจให้ทิโมธีทำเช่นเดียวกัน อาจารย์เปาโลกล่าวในสองทิโมธีบทที่สองข้อที่สองว่า จงมอบคำสอนเหล่านั้น ซึ่งท่านได้ยินจากข้าพเจ้าต่อหน้าพยานหลายคน ไว้กับคนที่ซื่อสัตย์ที่สามารถสอนคนอื่นได้ด้วย ส่วนที่งดงามที่สุดก็คือ แม้เวลาจะผ่านไปนานหลายศตวรรษ พระคริสต์ก็ยังทรงอยู่ที่นี่ เพื่อนำและชี้ทางให้กับก้าวย่างของเรา ขณะที่ดิฉันเดินตามรอยพระบาทของพระคริสต์ ดิฉันก็อธิษฐานว่า ขอให้ดิฉันสามารถทิ้งรอยเท้าไว้ให้ผู้อื่นเดินตามได้ง่ายขึ้นเช่นกัน ข้อคิดสำหรับวันนี้ เส้นทางที่ข้าพเจ้าทำช่วยให้ผู้อื่นติดตามพระคริสต์ และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน เพื่อคริสเตียนที่เดินไปล่วงหน้า ข้าแต่พระเจ้า ขอบพระคุณพระองค์ที่ทรงนำทางให้ข้าพระองค์ทั้งหลายติดตาม ขอทรงนำย่างเท้าของข้าพระองค์ทั้งหลาย ขณะที่ก้าวเดินไปข้างหน้าด้วยความเชื่อในแต่ละวัน อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สี่ สาม แปด หนึ่ง ต่อ หนึ่งหนึ่งสอง ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ